ครับผม
ทำ QR code ไงเดี๋ยวถามเพื่อน
เองไหมจ้า
เอาไว้จ้ะของไผล่ะ <coughs> เดี๋ยวพ่อมือเลย เดี๋ยวก่อนจ้ะกดเข้า Google
อันนี้บ่ ข้อไหน
อันนี้นะอันนี้อันนี้อันนี้
เอาไปทำ ที่เราไปแล้ว
กดเปิดนี่
ไหน
เดี๋ยวไปคลิกเลยก็ได้ คลิกเลย ปึ๊บ
นี
อันนี้เราถามเราจะไปทำ
่
QR code ลิงก์ตัวนี้เป็นลิงก์ edit ถ้าลิงก์เราไปโชว์อยู่ตรงนี้ส่ง แล้วคลิกที่ ตรงรูป โซ่ส่งลิงก์
คัดลอกอ่ะ
เดี๋ยวถ้ามันยาวนี่ทำตัดแล้วสั้นก่อนโอเค
ตัด
กดเพื่อนเออ
ทำให้สั้นปุ๊บแล้วคัดลอกไป
คัดลอก
คัดลอกตรงนี้
นี่เอานี่มาแล้วขอเฟซจ้ะ
คัดลอกโอเค เฟซเขายัง
เข้าแล้วครับ
ใช่ละ
เขาไม่
เข้าแล้วออกแล้ว
ใช้ได้เพื่อนเขาไม่เขา
ให้เข้าไปค้นเลยก็ได้เปิดแท็บใหม่ QR code generator
อืม
พิมพ์คำว่า QR code
เออ
QR นี่ขึ้นมาเลย
QR
QR code generator ฟรีนี่
อันนี้อ่ะอันนี้เนาะ
อันนี้มาครับ
มีหลายเว็บลองดู
อันนี้จ้ะ
อ่า
นี่
เอากราฟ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 อันนี้จ้ะ
นี่ก็ได้มีหลายเว็บ
อันนี้ซะยังคือหมูอันนี้ซะ
อันนี้ว่า
นี่
อันนี้ซะ
เงินปึ๊บ
กดสีฟ้าจ้ะ
สีฟ้า
ยอมรับคุกกี้
ไปอีกเนี่ยกดวางกัน วางลิงก์ไว้หั่น
วางลิงก์
เนี่ยเลือกแบบ
ชอบแบบไหนเดี๋ยวเลือกเอา ลองคลิกดูกัน มันก็จะมีสแกนมีสแกนชัดหน้าอะไรเงี้ยลองดูกัน2แบบ3ก็ได้ชอบแบบไหน
เอาแบบไหน
ชอบแบบไหน
อันนั้นสามารถจ้ะอ่ะ
ซึ่งชอบแบบไหน
เอาแบบนี้ครับ
ดาวน์โหลดเพื่อนเนี่ย
ดาวน์โหลดได้ไหม
แล้วอัพ กด
สายอัพ สมัครกัน
กดติ๊กยอมรับนะ
มันยอมรับ
กดแบบโอเค กดต่อเนี่ย
Get start
อันนี้
โอเค
เว็บไซต์
อันนี้กัน
กดวางเว็บเพื่อน
เดี๋ยวนะ ขึ้นไหม
กดต่อไปเลยเพื่อน
ต่อไป
วางเว็บไซต์
วางเลย
อ่า แล้วก็ต่อไปเลย เนี่ยเลือกเหรอ
เลือกรูปแบบ
เลือกเลย
เอาแบบนี้เลยครับ
แบบนี้ก็ดาวน์โหลดเลย
นะดาวน์โหลด QR code ไปส่ง
โอเคอาจารย์ดาวน์โหลดแล้วเข้าเฟซไปส่งในเฟซ
เดี๋ยวนะแป๊บนึงก่อนหนึ่ง
โหลดแล้วเพื่อนไปเฟซ
เข้าเฟซเลยสิ เข้าเฟซ
เข้าเฟซเนี่ย
โหลดยัง เข้าไปส่งในช่องคอมเมนต์ในเฟซ
ขอแล้วครับผม
อ๋อเขาได้นะ นี่เนี่ยดูช่องคอมเมนต์อยู่ข้างล่าง เฮ้ยเข้าไปในกลุ่มเนี่ยเข้าในกลุ่ม ดู แล้วก็เห็นคลิก
แล้วครับ
เลื่อนลงจากเพื่อน
แล้วครับ
พิมพ์ชื่อแล้วก็แทรกรูป พิมพ์ชื่อแล้วก็อัปโหลดรูป QR code ลงไป
โชว์ด้วยสีใช่ไหมครับ
ทุกคลิป
สิ
ชื่อเป็นจบคลิป โอเค ทำไงต่อมึงบอกให้หมด
เพื่อน ต่อไปต่อไป
รูปกล้องเพื่อนส่ง QR code
เอากล้องกันนะ
อ่า
ปึ๊บ เราก็เรียกไฟล์ QR code
เออนี่ละ QR code
ตัวนี้หรือเปล่า
Open แม่นครับ แล้วก็เมนเลยอ่ะ
ลอง
นี่วะ
แม่น
ลองเอาโทรศัพท์มาสแกนดูดิ
แกน QR code เขา
ได้ไหม หนังเธอ
เอ้า
อืม
เพื่อนมันคือส่งไปเฟซมึงทั้งสอง
มึงเข้าเฟซกูติ เอามึงคือเข้าเฟซกู
นี่อัครวิทย์
อ้าว
มึงคืออยู่เฟซกูคือว่า
เดี๋ยวนะ
มันคือส่งไปเฟซมึงวะ
ไหน
มึงคือเข้าเฟซกู
ไหน
เอ้า
อ๋ออัครวิทย์อ๋อเดี๋ยวใช่ไหม
อันนี้ของผม
บ่ครับ อัน
ของมันข้างบนครับ
ของผมข้างบนครับผม
ดูชื่อเธอเดี๋ยวที่เธอผิด
มันซื้อมันเขาไปเขาในเฟซผม
นี่ครับ
อ๋อโอเคเธอลองยิงดู
แต่มันเป็นเฟซผม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรยิงดูได้เข้าได้ไหม
มึงคือเข้าเฟซกู
จังวะ
กูขอไลค์เครื่องความไม่เป็น
มึงเข้าแล้วมึงบอกความนะ
ชื่ออะไรนะโอเคลองยิงดู
เออ
มันเข้าไปแบบสอบถามเราไหม ถ้าเข้าก็โอเค
ครับโอเคเข้าครับผม
ใช่ไหมเข้านะโอเค นี่ก็ลองฝึกทำแบบสอบถาม